สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เอา
สวัสดีค่ะ
เอาไป
โอ้ดีมากเลยสวัสดีกัน
เอาน่ารักอ่ะกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอ่ะ
สวัสดีกัน
เอาบ่เห็นติอั่นอยู่โรงเรียนศูนย์เด็กยามอั่นเด็กน้อยเข้าแถวแล้วสิได้มาสวัสดีกันก่อนเข้าห้องเรียนไง
อ๋อ ต้องต้องสวัสดีค่ะทุกคนใช่ไหมอะไรจริงๆแมนบอ
แม่น หันหน้าเข้ากันแล้วสวัสดีกันนะ
อ๋อ
โอ้ย
โอ้ไข่
ส่วนของไป
เป็นตะกิน
โปรดิวเซอร์
ส่วนของไปแล้วยังอยู่เครื่องสอนตีสอนอยู่นะ
โปรดิวเซอร์
เป็นตะกินยาก
อันนี้คือช้อนของเรานะครับ
บวงค่ะบวง
เวลา หรือว่าบ่วงภาษาอีสานบ้านเรานะครับ
บวง
เวลาเราตักเข้ามาสิเต็มช้อนบ่ครับนี่
กินกันไปแล้ว
บัดนี้เวลาเรา
เอาคนคือมีแต่สอบมันสิให้กินได้ไง
อ้ำปึ๊บในปาก มันสิเหลืออยู่ครึ่งหนึ่งเดะบัด
นี่นะนั่น
ถ้าแกกินมาหันเล่นหยอดปกปกอยู่
ไม่ไม่หมายถึงว่า
เพราะฉะนั้น
มันมีแต่สอบไม่ดีครับ
วิธี
เออ
เพราะฉะนั้นวิธีแก้ของเราคือ อ้าปากก็เทลงแบบนี้นะครับ
โอ้
ให้มันตกเป๊ะเป๊ะเป๊ะ
มันสิบ่เข้าหูดังเลยครับทีเหนียว
ฮะ
เอาเล่นนี่ยังนี่ โอ้ยเล่นนี่ยังนี่ไปก่อนข่อยละนายข่อยฟังมันตังโดน
เล่นอย่างกัน เล่นนี่อย่างพากันเห็นอย่าง
เล่นนี่ยังถิ่มข้าวต้มโยนข้าวต้มลง
ว่ากันกินข้าวต้ม
อะไรสดบ่
ได้เก็บครับ
บ่
เอออากันเข้าไปกับหลานนั่นน่ะ
อันนี้อาแมวนะครับผม
เป็นเป็นอาค่ะ แต่เหมาะ
อาเข็ม
ดูน้องเคสตอนสมัยอุ้ย
หึ
นั่น
เชื้อโรคไม่ทำงานหยิบขึ้นเลยค่ะ
ใช่โลกใหม่วันนี้มันเห็นน้องเคสอันแต่น้อยๆคุณยายเทพเอามาเลี้ยงนะนั่งบ่ปากนะนั่งพูดบ่ปากบ่เบานะ
เบิ่งหากิน
ทุกวันนี้ล่ะ
ซุมื้อนี้เพิ่นปากไหมครับ
ทุกมือเลย
ทุกมือนี่ล่ะ
ทุกมือเลยครับ
เก่ง
เออ
บอกแต่ก็ดีเด้มันก็เป็นการดีแต่กี่นั่งอัน
ก็ดีขึ้น
แต่นางเป็นเด็กดีนั่นแหละ แต่นางไม่ค่อยพูดนางยิ้มอย่างเดียว
ยิ้มอย่างเดียวจั่งซี้
โดนโดนอาไปเท่านึงเนาะนั่งกับยิ้มอย่างเดียวเฮ็ดไม่ไหวแล้วก็ยิ้ม
ไปแล้วเด้อเนี่ย
ค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่หนุ่ม
ก็แสบใครวะ
หึ
เอากินไข่แบบเบิดเลยวะสามหน่วย
เอาเอา
มันพอดีมันบ่ได้ถึงมันแห้งไหมครับ
เขาหลักแล้วเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวเอาใหม่ก่อน
งานติดใจไข่แล้ว
เอาเนี่ย
ไข่ดาว
ไข่เหลืองเพิ่นบ่กินเพิ่นตักมาให้
แต่ว่าอันคือเจ้ามีแต่สอมเนี่ย
เพิ่นลืมมื้อใดหรือจั่งใดผมก็งงอยู่แซ่บบ่ตุ้ย
แซ่บครับ
อร่อยใช่ไหม วิธีการกินคือ
ตักขึ้นมาก็เทลงทีเลย
อ๋อถ้ามันหวดหูดังให้เนี่ยบัดนี้เอา
มันว่าแบบสร้างออกครับ
มันหวดก็ซาวออก
บ่บ่อยาก เดี๋ยวสิกินบ่แซ่บ
มันหวดก็เอามือหยุมออก
โอ้ยจกออกมาแล้วเจ็ดโอ้ยไม่ได้โอ้ยกินข้าวน้ำเต้จกออกโอ้ย
บ่บอกอีกก่อนสิกินบ่แซ่บ
โอ้ย
ไม่บอกจังสันลูกเป็นสาว เป็นสาวเป็นนางไม่บอกจังสันลูก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
จบออกค่ะเลย
เสียงมันเข้าไปแล้วแกงในโจ้ถ้าสิโจกออกซ้ำออกคือว่าไงกูบอก
ปิดอีกครั้งหนึ่งแบบทั้งปืดออกแบบอย่างภาพผมบอกอย่างนี้กินบ่แซ่บ
โอ้ยบ่แล้วอันอันเฮาน่ะแม่นเลยถ้าผู้คนกำลังกินข้าวแล้วเปิดเรื่องผู้เจ้ามันสิว่าจังได๋เนี่ย
ปิดปิดปิดเสียงไว้ก่อนครับ ปิดเสียงไว้ก่อน
โอ้ยจะนอน
เอากินมันสิบ่เบิดไง
หัวกัน
หัวคักคักได้เดี๋ยวสมัครเข้าเดะบัดนี้ บัดนี้
ข่าวแล้วบ่หนู
บัดนี้จังหวะสมัครเข้านี่จั่วโค้งออกดังบัด
โอ้ยตุ้ยเอาละตุ้ยพอแล้วตุ้ยพอแล้ว
โอ้ยเจ้าทอง
เพราะฉะนั้นหยุด หยุดหัว หยุดขำก่อน
เอาหนูผ้าหัว
ไม่งั้นเดี๋ยวอันนี้มันจะออกโค้งออกดัง
โอเค
โอ้ข้าเจ้าด่าซะเนาะกำลังกินข้าวอยู่ข้าเจ้าดีว่า
ดูเพื่อความบันเทิงนะครับผม
จะดราม่าเลยขาด
เว้าเล่นเว้าหัวซื่อนะครับ
เอาหนูอันสั่งคนของวันติ๋มคนหนูมีติ
ผมปรากฏเห็นอยู่นี่แต่ว่าหรือแม่แอนโลเอาไปอันนี้บ่เนาะ
วันนี้เราก็ตื่นแต่เช้ากันนะครับผม ตื่นมาถ่ายคลิปถ่ายรูปนะครับ เพื่อแฟนคลับ ถ่ายรูปกับเพื่อลงให้แฟนคลับเบิ่ง ถ่ายคลิปก็เพื่อให้แฟนคลับเบิ่ง แล้วก็มันเป็นการสร้างรายได้ให้กับพวกเราด้วยนะครับผม ก็ถือว่าตื่นมาเฮ็ดงานแต่เช้าล่ะนะครับ
โอ้เดี๋ยว
รุ่นใหม่
แม่นบ่อ้ายเว้าถูกบ่
รุ่นใหม่ล่าสุด
เพราะว่าถ้าเราตื่นสายเราจะไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับผม รูปเราก็จะไม่ได้ถ่ายนะครับ รายได้ก็บ่เกิดนะครับผม ดังนั้นเราต้องตื่นแต่เช้า
อืม
หือ
น้องเคสนอนจะม่วงเหรอเมื่อคืน
เดี๋ยวบอกเลย
ตีใด
หกทุ่ม
บอกบ่หอตีจ้ะ
หกทุ่มบ่
แม่นบ่
ประมาณหกทุ่มนี่จ้ะ
เอาบ่ได้อยู่ฮอดตีสองคือเขาบ่คือคือได้ข่าวว่าอันน้ำเบิดบ่เมื่อคืนนี่
เกลี้ยง
กินน้ำจนเบิดบ่
เกลี้ยง ผมว่าโอเค จบนี้ก็โอเคเนาะบอสหั่นน่ะไม่เพิ่นว่า เจ้าต้องนั่งอยู่นี่เพิ่นนะข้าวหนึ่งถือกี่เดกี่เดไปอีกเหน็บมาสวงมัน
เอามันอยู่ไสล่ะ
อยู่ห้อง
เอา
แจไว้
โอ้
ยาวเลยจ้า
เพราะว่าอันนั้นหนูหนูทันอยู่หนูทันได้รับ
เอาแล้วถึงกี่โมง
ตีสองกว่าครับ
อืม
ป๊าดเฮ็ดบ่นอนบ่
จนจนบอสแพ้วอย่างนี้ล่ะมันนั่งเฝ้าไอ้บิ๊กเนาะ
ทันอยู่มันตื่น
รับประงบ
ไอ้หนุ่มเข้าไปนอน
เนาะ
ต ตีใดวะ
ตีสามครับ
ตีสาม ตอนบอกผมอั่นปิดโทรศัพท์อะ
ใช่ตีสามเนี่ยไอ้บอกว่า
ตีสามตื่นก่อนหมู่เขาได้บัด
พี่โทรศัพท์
ผมเปิดอิหยังคือได้ปิด
เจ้าเบิ่งหนังมั่งโฆษณาเพิ่นแลนดึงดังดึงดังอยู่เลยว่าปิดตาเนาะเขามา
สปอยล์ ไอ้หนุ่มย่างมาปิดโทรศัพท์แหน่
เออนอนหลับเลยงีบหนึ่งมั้งตีห้าไปนี่เสียงของโทรศัพท์ไผบุ้มนี่ลุกเลยว่าพอดีไปเบิ่งอันหมวกพะนะเปิดม่านออกควกรถมิดอีดีบ่มีหยัง
จักหมอกอยู่ไสติ บ่ถ้ามีลมหมอกบ่ลงตัว
แม่นอยู่ครับ
ต้องแบบว่า
ผิดหวังมากเลยขอบอกเลยว่าเสาร์
บ่มีบ่มี
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหั่นดอก
บ่คือกันอุตส่าห์หนูตั้งใจว่าสิลุกมาถ่ายรูปแต่เช้าย่างออกมาตีห้าโอ้
อาแค่มาช่วงหมอกหลายๆน่ะมันสิบ่อั่นมันสิบ่มีลม
มันไม่หยัง
ครับตื่นมาเนี่ยอ้าวนุ่มใช้หมวกเข้าอยู่ใส่มา
เพิ่นใส่ชุดนอนย่างออกมาแต่ก่อนหมู่
รับมีจีรีหนาวแห้งอยู่บ่ได้
แต่เย็นครับ แห้งเดึกเมื่อคืนแห้งเย็นครับ
เย็นแบบ
เอาไป
เอา
ปวดหลังนะหมู่บ้านอาขับรถตั้งแต่หกโมง
คือบ่เย็น
มันบ่แตก
เช้าเนาะ ไปนครปฐมกว่าสิอ้อมกลับมา
บ่แซ่บ
มันข้าว
ก็เลยปวดหลังบัด
มันมาสุก
ไว้นะ
กินดิบอ้ายเคยเดะ
ถ้าถ้าเอเวอเรสต์มีอาการปวดหลังนะยี่ห้ออื่นบ่ต้องเว้า
กินดิบอ้ายเคยเดะ
อืม
เจ็บคือกันเด้อเดี๋ยวนี้
ตอกป๊อกเทลงจอกนะ
บ่แม่น อาเนี่ยเป็นคนปวดหลังอยู่แล้ว
แม่นบ่ครับ
อิ่มละ
บัดนี้เป็น
ถ้านั่งโดนโดนแม่นบ่
กินให้มันเบิดเว้าเล่นซื่อซื่อ
ไอเป็นไทรอยด์เลยกินยาหลาย
กินดีดีกินดี
กินยาหลายแล้วมันกระดูกบ่ดี
อิ่มแล้ว
อ๋อ
กินให้มันเบิดเสียดาย
กับแม่นอยู่ถ้านั่งรถเก๋งแฮงปวดแฮง
ใช่
เนี่ยเนี่ยนั่งรถเก๋งคือจั่งชีวิตจัง
คือคือก่อสิว่าน่ะ
ปวดแฮง
รถรถพี่ใหม่มันรุ่นรุ่นนี้ล่ะครับ คือการออกแบบเบาะเขาน่ะ
มันจะหนุนหลังพอดี
มันรองรับเราได้ดีมากอีหลี
แต่ตอนขับมันบ่ปวด มามาปวดอันก็มันสิปวดเพราะอาขับรถแต่เช้าจนฮอดค่ำเนาะหมู่บ้านขับเบิดมื้อไปนครปฐมมากว่าสิอ้อมกลับมากว่าสิมาทาง
ครับ
อ้ายคือบ่ได้ตอนหมูวะ
นี้อีก ก็เลยอั่นบัดนี้เจ้าของกระดูกบ่ดี
เอาเลย
หึ
บ่อยู่อยู่แล้วนะกินยาหลายแล้วกระดูกมันบ่ดี
ครับ อืม
อยู่บ่ได้บัดนี้ หนาวแรงหนาวอีหลี
เย็น เอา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 ลักแล้วบัดนี้เอา เอาคือลักบัดนี้เอา
เพิ่นอิ่มแล้ว
ตอนหมูตอนหมูเสียว่าหั้นนี่เอา มันลอยข้ามแล้วหั้นนี่
แล้วบอกหอดไข่ดิบหนูเจ้าอยากอะ
อิหยังเกาะ
ไข่ดิบ
โอ้โฮ
บ่ ผมว่าตอกใส่ถ้วยน้อยแล้วจับกรอกโจ๊กเลยนะ
อ๋อ อันนั้นเขานักมวยนักกีฬาเขากินจริงนะ
แม่น
แต่เขากินจริง
พวก อั่น ฟิตเนสน่ะ
เขาเอิ้นว่าโด๊ปอะนะ โด๊ปให้มันนั่นสร้างกล้ามเนื้อเขาอะแต่เขากินจริงแหละ เริ่มไม่อุ่นแล้วล่ะ เริ่มร้อนแล้วล่ะ <laughs> เริ่มไม่อุ่นแล้วอ่ะ <laughs> ย้ายอ่ะเอ้าเขาใหญ่อยู่เลยเก็บของบอกใช่ใช่
บ่แม่นเขาไปนอนบ่
บอบอเก็บเสื้อผ้า
อืม
ใหญ่คือกัน
อืม แดด
ย้ายคือกัน
มีน้ำกินบ่เรา
บ่ได้
ยังก็
มันผู้ใด
Water
น้ำมีอยู่ในห้องเขาสองขวด
อิหยังว่าเตอะ
ฮะ
นะตุ้ย
โอ้น้ำ
น้ำเปล่าใช่ไหม
Water <laughs> อิหยัง water วะ
ว่าน้องเคสบ่ได้ยินว่าเป็นมอเตอร์เด้อหั่นมอเตอร์เอามาหยังว่าสิว่านะ <laughs> มอเตอร์เอามาหยัง
ตำรวจมันสุกเบิด
ทนความร้อนไม่ได้แล้ว
มันนั่นมันหยังดอกหน้าสิสุก
เดี๋ยวมื้อนี้เราสิโพสต์รูปให้เบิ่ง
นึกว่าอยู่บ้านบอกน้ากว่านี้
อะไรก็
นึกว่าอยู่บ้านบอกน้ากว่านี้
แมนอยู่หลังออฟฟิศเขาน่ะ เยอะกว่านี้จริงๆป้าเพื่อลูกพี่เขาสิตื่นนี่ใครมันกลับไปนอนอีกนี่ได้อีกตื่นหนึ่งอยู่ดินี่เพื่อลูกพี่เขาสิตื่นน่ะ
เออเลาสิตื่นเที่ยงบ่
เที่ยงอย่างเดียว
ประมาณเที่ยงพอดีผมเก็บของแล้ว
มันเช็คเอาท์
ปานนั้นเพิ่นว่าเพิ่นสิไปไสแต่เช้าก็มื้อคืน
โอ้ยอย่าไปเสียเราอ่ะ
ไปอยู่ยามเว้าติ
เนี่ยไอ้เหี้ยน่ะขึ้นทาตุ้ยลงไป
หึ
เหี้ยขากล่องขึ้นทา
ผมสิไปเก็บเสื้อผ้าจักหน่อย
ไปบ่เนี่ย ฮะ
ผมสิไปเก็บเสื้อผ้าคือกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าอุปกรณ์ขึ้นทาเจ้า
ไปหาเก็บของ
หือ
ไปหาเก็บของ
เอาของมาหลายอยู่บ่
ฮะ
ของที่เรามาหลายอยู่บ่
บ่ก็บ่ได้ว่าสิอยู่หลายมื้อเนาะเอามานิดเดียว
ตายของอ้ายจะอยู่ฮอดวันที่สิบหกบัดเสื้อผ้าบ่พอ
ซักเอา
ไม่เป็นไรเราใส่ชุดเก่านะครับ
เดี๋ยวมากินข้าว
อุ๊ยอย่าว่าเถาะ
เราจะใส่ชุดเก่านะครับ <laughs> เอาใส่ชุดเก่าดีแล้ว
นี่นี่นี่ไป
ไม่เขาโจ้อะ
ถ่ายรูปก่อน เซลฟี่ก่อนดีกว่า
เอาไปใส่เบิร์ด
เอาลงคลิปก่อน
ไปแล้ว
ยามแลงจะลงรูปนะครับ
อรุณสวัสดิ์หนุ่มสาวอรุณสวัสดิ์ว่าซั่น
เขามาหาเงินแต่ดึกๆคุณ
คักหลายเนาะ
สองสาวสองหนุ่ม
สองสาม
นอน
สองสาว
เขามาหาหาเงินแต่เช้าๆสองสาวว่าสั่น
น่ารักมากลูก ตายแล้วตุยตุยมองเป็นสาวไปแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวหาคุณอา
ตอนร้านร้านตื่นตัวน่ะก็นอนอีก
นี่ยังบ้านคุณย่าคุณย่าเขาบอกว่าอันน้ำนั่น
คุณยาคะ
น้ำห้องน้ำนั่นมันอันเครื่องน้ำแบบอุ่นเสียเด้อค่ะคอยอาบจนสะบั้น
ไม่แต่ว่าอาบเสร็จแล้วมันก็อุ่นไง
มาอาบอีกก็ได้
อันทุงเหลืองเนี่ยสำคัญชะไหน
หลับกันใช่ไหม
ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะ
ไป
พอเงินแล้ว
ไปเก็บของไปเดี๋ยวเมียให้ <laughs> ลืมปิดคลิป
จะเรื่องข้าวอ่ะ
เอาพี่น้องคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับผมเป็นคอนเทนต์นั่งกินข้าวแล้วก็นั่งพูดคุยด้วยกันสนุกเฮฮานะครับผมในตอนเช้าๆสายๆนะครับ เดี๋ยวในช่วงบ่ายนะครับผมเราก็จะเดินทาง
ว่า
ไปอีก
ตามมัน
ณสถานที่หนึ่งนะครับผมผมก็ยังบ่ทันรู้คือกันนะครับผมว่าหม้องใดรอติดตามนะครับผมเดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ดูนะครับผม ผมคิดลงประมาณจักสองสามคลิปเลยมื้อนี้ โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเด้อนะครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผมเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้านะครับผมขอบคุณครับผมบ๊ายบายกดนะเออบ๊ายบาย <laughs>